คู่รองนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างฟ้าประทานซันเซ็ทเรสเตอรองเกาะล้านนะครับ ฝ่ายแดงเจอกับฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าต่อพิกัดน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับฝ่ายแดงหนึ่งร้อยยี่สิบฝ่ายน้ำเงินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์
ฟ้าประธานปอเพชรเกตแก้วหรือซันเซ็ทเลตรองเกาะลานครับบวกกันเลยครับส่วนน้ำเงินนี่ฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเห็นไม่บ่อยครับที่นักมวยคู่ไหนครับออกอาวุธกันหนักๆตั้งแต่ต้นเกมครับ
พอออกหนักๆแบบนี้ครับก็ได้ลุ้นกันแหละครับว่าจะได้ดูคะแนนจากกรรมการหรือเปล่าโอ้โหศอกซ้ายของฟ้าประธานนี่หวาดเสียวเหลือเกินครับแกพยายามส่งสัญญาณหลายหนหลายครั้งแล้วครับต้องดูครับว่าฉายแสงจะพลาดหรือไม่ครับถ้าพลาดมานี่แม่แน่นอนคุยกับเปลแน่นอนครับแต่ว่าจังหวะที่ฉายแสงลุยเข้าไป ใช้ความใหญ่แล้วครับดูครับล็อกได้เสียบขวาไปทีแต่ว่าฟ้าประธานไม่ยอมครับดูครับสอดใน สอดในแล้วบิดตัวออกมาครับดูครับบิดตัวออกมาดันลูกน้องเขาใช้สับศอกซ้ายเอาแล้วครับศอกนี้โดนฉายแสงขวางหน้าคืนเอาไงครับฉายแสงคิดอยู่จะแก้ยังไงศอกนี้แม่ยังแก้ไม่ได้ครับกรรมการแยกก่อน
มานี่ครับมายิ่งโดนก็ยิ่งเดินยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับมาแต่ว่ารุ่นพี่มานิ่งดีเหลือเกินครับฟ้าประธานมารอดักอยู่ครับนี่ครับ ดูโอ้โห มาคู่นี้วัดดวงเลยคุณน็อต
ทั้งคู่ถือว่ายังเหนียวนะครับเพราะว่าเราเห็นจังหวะโดนศอกนี่หลายครั้งแล้วนะครับทั้งฟ้าประธานแล้วก็เพชรเจเจครับหรือว่าชื่อนี้ฉายแสงครับแต่ยังไม่มีบาดแผลแตกครับอ่ะใกล้ๆครับตีได้ไหมกรรมการชุมพลเห็นว่าแหมมันใกล้เชือกมันตีกันไม่ได้ครับกรรมการดึง
เดินทำครับแต่ว่าค่อนข้างอึดอัดพอสมควรแล้วครับทางด้านของฉายแสงครับเพราะว่าทางด้านของฟ้าประธานีแกเก็บกันได้ครับแล้วก็มีจังหวะโต้จังหวะสวนที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายครับ ฉายแสงยังไม่หยุดครับดูครับเดินเบียดเข้าไปเวลายังเหลือครับไอ้หนึ่งปอนด์ที่ได้มานี่แหละครับในช่วงปลายยกสี่นี่ถือว่าสำคัญมากครับอยู่ที่ว่าฉายแสงจะวางแผนชกยังไงเอาละครับพอจับในนี่เสียงเฮเริ่มมา
โอ้โหนี่ครับมาไม่ต้องคิดอะไรมากครับฝ่ายน้ำเงินฉายแสงมาสวมวิญญาณรุ่นพี่แพรวพราวแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามีเท่าไหร่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้โหตอนนี้ ได้ลุ้นได้ลุ้น
บีบหัวใจเลยนะครับ บีบหัวใจแฟนอุ้ยมาบวกกันครับฟ้าประธานปักหลักรอซ้ายครับ แข้งซ้ายนี่วันนี้ทำงานได้ดีมาเขียบโอ้โหดูครับ เหลี่ยมตัวเหลือกินเหลือใช้เลยครับ
แม่ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับทางด้านของฟ้าประธานครับเพราะว่าฉายแสงนี่เดินด้วยความรีบครับก็เลยทำให้สมาธิกับเกมนี้อาจจะลดลงไปครับทำให้ฟ้าประธานนี่ชกได้ง่ายขึ้นครับจังหวะเร่งเกมเข้ามานี่บิดนิดเดียวครับสองแรงปะทะครับทำให้เอาตัวรอดแล้วก็หมุนได้รอบเวทีครับทางด้านของฟ้าประธานเอาครับฉายแสงพยายามเร่งปลายยกเร่งได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้แม่ติดเชือกอีกแล้วครับ
อ่ะตามกันต่อครับสามนาทีสุดท้าย
ดับเครื่องชนแล้วนะครับยกสุดท้ายนะครับฟ้าประธานซันเซ็ทเลตลองเกาะล้านกับฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับต่อกันหนึ่งปอนด์ครับฟ้าประธานต่อให้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด อ่าเดินเดินไวแล้วครับเอาหวังจะบวกอย่างเดียวบวกอย่างเดียวแม่พยายามจะรัวกำปั้นเอาโดนหมัดซ้ายเหมือนโดนเหมือนกันนะครับ
แม่อย่ารับเพลินนะครับทางด้านของฟ้าประทานครับ นี่ครับท่านหนีก็ต้องหนีให้พ้นระยะหมัดด้วยครับฉายแสงยาวนะครับแม่เอาละครับออกมายกนี้นี่ฉายแสงเน้นต่อยหมัดครับต้องกอดก่อนครับฟ้าประทานกอดไว้ก่อนแม่ต้นๆนี่พยายามจะดึงหลบแต่ดึงไม่พ้นครับเพราะว่าหมัดของฉายแสงนี่ยาวครับโดนไปหลายหมัดเหมือนกันจนต้องปรับแผนมาก่อนแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาคิดบวกคิดบวกอย่างเดียวครับตอนนี้ฉายแสงผลักออกไปผลักออกไปมาดูครับเกมจะยืดเยื้อ ว่ากอดกดอยู่เลยครับ แล้วก็มาที่ ใบสุดท้ายครับ ไฟแดงครับรุ่นพี่ฟ้าประทานซันเซ็ทเรสเตอรองเกาะล้านครับมาวันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับเอาชนะคะแนนฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไปแบบสนุกเลยครับ